วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ เป็นวันแห่งความรัก ฉันเองก็เคยมีความรัก และฉันก็เคยผิดหวังในความรักมาแล้ว
เบื่อกูแล้วเข้าใจไหม
ความผิดหวังในครั้งนั้นมันทำให้ฉันเสียใจ จนไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไป ฉันกลัวและไม่กล้าที่จะมีความรัก จนกระทั่งวันหนึ่ง วันที่ฉันได้รู้จักกับผู้ชายคนนี้
วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักพอดีเลย ถ้าใครที่มีคู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักกันนานๆเลยนะคะ ส่วนใครที่ไม่มีคู่ นิวก็หวังว่าวันนี้ทุกคนคงจะได้เจอกับคู่แท้ของคุณนะคะ
แล้วคุณล่ะ เจอเนื้อคู่ของคุณหรือยัง
อือหือโอ้โห เฮ้ยนี่สาวๆพวกเนี้ยเสร็จแกมาหมดแล้วเหรอวะเนี่ย
ฉันขอเวลาเดือนหนึ่ง รับรอง เสร็จฉันแน่
โอ้โหเฮ้ย เร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่เชื่อก็ลองดู
น้ำต้มผักก็หวาน น้ำล้างจานก็ใส ลมปากผู้ชายอยากได้ก็พูดดี ของยังใหม่ก็สวย เฝ้าตามส่งอย่างนี้ ให้สั่งให้ชี้แสนดีและเอาใจ จริงจังหรือเปล่า ไม่จริงก็เอากลับไป แต่ถ้ามาจริงใจต้องสัญญาได้กับฉัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอต้องรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม เห็นเธอออกมาห่วง แสนเป็นห่วงเป็นใย ไม่ห่างไม่หายรินไรไม่ให้ตอม ซึ้งใจอยู่หรอกนะ ที่อุตส่าห์ถนอม ก็อยากจะยอมแค่ยังไม่วางใจ จริงจังหรือเปล่า ไม่จริงก็เอากลับไป แต่ถ้ามาจริง ใจต้องสัญญาได้กับฉัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน
บอส
ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน
เดี๋ยวเราทำแผลให้
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอต้องรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม หนึ่งชีวิตถ้าคิดจะฝากใคร อยากมั่นใจ
เจ็บมากไหม
มั่นใจ
เป็นห่วงคุณมากกว่า
ว่าไปถึงสวรรค์
ให้ผมอยู่เป็นเพื่อนคุณนะ
อยากจะรักแบบว่ารักกันนานๆอยู่กับฉัน ตลอดไป ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอต้องรักแค่เพียง
ฉันขอเวลาเดือนหนึ่งรับรองไม่เกินความสามารถฉันหรอก
กันทำได้ไหม ทำได้ไหม
มีหลายคนเตือนฉันว่า เขาเป็นคนเจ้าชู้ แต่สำหรับฉัน ถ้าวันนี้เขาเลิกเจ้าชู้ และกลับตัวเป็นคนดีได้ ฉัน ก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาเสมอ ความรักคือการให้อภัยไม่ใช่หรอ เมื่อก่อนเขาเคยถามฉันว่า
ผมอ่ะตามจีบคุณมาตั้งนานแล้วนะ เมื่อไหร่ คุณจะรับรักผมสักที
ถ้าเขาถามฉันอีกครั้งในตอนนี้ ฉันก็คงจะตอบกลับไปว่า ฉันรักเขาไปแล้ว
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเอียงเธอต้องรักแค่เพียงแต่ฉัน ก็จะขอแลกกันทำได้ไหม หนึ่งชีวิตถ้าคิดจะฝากใคร อยากมั่นใจมั่นใจ ว่าไปถึงสวรรค์ อยากจะรักแบบว่ารักกัน นาน อยู่กับฉัน ตลอดไป
หล่อๆอย่างเงี้ยทำไมถึงมาเที่ยวคนเดียวล่ะคะ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน
มีแฟนแล้วยังคะ
นี่ครับ รูปแฟนผม
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ผมไม่อยากนอกใจแฟนผมครับ
ฉันว่านะ เขาคงรักแกมากแล้วล่ะเพื่อน ขนาดฉันนะ ทุ่มสุดตัวแล้วนะเขายังไม่สนใจเลย แถมเขายังบอกว่า ผมไม่อยากนอกใจแฟนผมอิจฉา
ขอบใจนะ
ถ้าฉันรักแล้วเธออย่าเลวเธอจะร้ายแล้วมาจากไหน ไม่เป็นไร เริ่มใหม่ช่างมัน